นายปวริศ มีชัยชนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าโชกุนครับ
ชื่อปานพรจิรพานนะครับผมชื่อเล่นชื่อพีครับชื่อกันนะครับผมรัชนนท์เพชรพักประกรณ์นวเทโรจน์นะครับชื่อเล่นชื่อกรณ์ครับ
PROXIE ให้ในฝันที่แบบอาจจะไม่กล้าฝันมาก่อนคือไม่มีภาพในหัวด้วยซ้ำอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบการเป็นนักร้องมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมการได้แบบว่าเป็นศิลปินมีคนมาชื่นชอบมันเป็นยังไงก็ขอบคุณ PROXIE ที่ให้ภาพฝันนี้มา
การเป็นศิลปินอีกรอบหนึ่งครับ แต่ว่ารอบนี้อยากไปให้ไกลกว่าเดิมครับ ได้ร้องคอนเสิร์ตเพลงตัวเองแล้วก็มีคนร้องตามได้ครับ เพราะว่าผมอยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กแล้ว
ณตอนนั้นคุณ enjoy กับโชว์มากจริงๆอะไรเงี้ย enjoy กับทุกๆคนมากจริง enjoy คอนเสิร์ตมากจริงๆสนุกมากๆแบบว่าชอบมากๆเลยโชว์นี้แบบว่าดีใจมากๆที่แบบได้ทำ
ใครจะไปคิดว่าเด็กคนหนึ่งจะมาเป็นศิลปินได้ในวันนี้มีคนที่รักแล้วก็สนับสนุน
ผมรู้สึกว่าผมมาเป็น PROXIE ผมเป็นตัวเองมากกว่าแบบเป็นเวอร์ชันเก่า มันแปลกมากเลยในการที่แบบใส่หน้ากากเป็นวิกเตอร์ PROXIE มันทำให้ผมเป็นตัวเองมากกว่าการเป็นวิกเตอร์
USER เขาแบบส่งพลังมาให้ต้องทำให้ดีเท่ากับที่เขาคิดมาให้เราอะไรเงี้ยถ้าถามว่ายากไหมก็นิดหน่อยครับ แต่อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าเราก็ทำได้
พี่กัน this is for you นะ I'm so happy and proud of you. Please know that we will always be with you and fight for you in every step you walk. และก็สุดท้ายจะบอกว่าปีเดมิของพี่กำลังจะเสร็จแล้วนะ รักพี่กันนะจ๊ะ
พี่คิง วันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้เจออีกครั้ง ขอบคุณที่ทำให้โลกนี้มีความหมายมากขึ้นแม้ว่าฉันจะอยู่ไกลจากพี่ แต่ทุกครั้งที่ได้เห็นรอยยิ้มของพี่มันทำให้ฉันมีความสุขและมีกำลังใจเสมอ ขอบคุณที่เกิดมาให้รัก พี่เก่งมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เป็นคนที่พวกเรารักเสมอมา You sir.
สวัสดีค่ะพี่โชกุนยินดีต้อนรับสู่ประเทศกัมพูชานะคะหนูดีใจมากๆที่จะได้เจอพี่ในวันนี้ พี่เป็นคนที่น่ารักสดใสร่าเริงแล้วก็มีพลังบวกสุดๆหนูชอบที่พี่ทำกิจกรรมให้คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆในวงหรือว่าแฟนคลับยิ้มได้เสมอ มีเสียงหัวเราะแล้วก็มีความสุข ขอบคุณที่คอยส่งต่อรอยยิ้มแล้วก็กำลังใจมาให้แฟนคลับตลอดมาหนูจะคอยสนับสนุนแล้วก็รักพี่ๆต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ก่อนรู้ตัวไหมก่อนโคตรสุดยอดเลยอ่ะก่อนทำได้ทั้งการเต้นการร้องเพลงหรือไม่ว่าการแสดงต่างๆก่อนสามารถมอบความสุขและก็รอยยิ้มให้ทุกคนทั่วโลกเลยนะรู้ตัวไหมก่อนเก่งมากพวกเราโคตรประทับใจและก็ดีใจในตัวก่อนมาก พวกเราก็อยากขอบคุณจริงๆสำหรับทุกอย่างแล้วก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะจ๊ะ USER คนนี้รักก่อนเสมอนะจ๊ะ
Hi พี่ลาหนูอยากจะบอกว่าวันนี้พวกเราโคตรรู้สึกพิเศษคนนี้เลยนะที่เราเป็นวันนี้แล้วก็ยินดีทำงานแบบนี้และหนูคิดถึงพี่น่ารักสดใสหล่อแล้วก็สุดมือคนนี้ด้วยและหนูชอบเป็นที่ที่พวกเรามีความสุขแล้วก็มีรอย ไหนที่เราจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือว่าเป็นการรับรู้และทุกอย่างฉันก็อยากจะขอบคุณตรงนี้นะคะขอบคุณที่เปิดโลกให้หนูหวังว่าวันนี้เป็นวันที่ทำให้ชีวิตได้เผชิญไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีหนูจะ support น้องยูแล้วก็ support ทุกคนตลอดเลยนะ
สวัสดีวิกเตอร์ Welcome to Cambodia. อยากจะบอกว่าการที่ได้เห็นวิกเตอร์ยิ้ม มันทำให้ user ทุกๆคนมีความสุขมากๆ วิกเตอร์เป็นน้อง เป็นลูก และเป็นหลานที่ user ทุกๆคนรักมากๆ เราภูมิใจมากๆที่วิกเตอร์ก้าวผ่านมาถึงจุดนี้ได้ Every performance of you are very impressive. ขอบคุณ PROXIE ที่ทำให้เราเห็นวิกเตอร์ในเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันที่พวกเรารู้จักที่พวกเรารัก หวังว่าวิกเตอร์เวอร์ชันนี้จะทำให้วิกเตอร์ก้าวผ่านทุกอย่างที่วิกเตอร์กลัวหรือกังวลได้ หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะ
เชื่อว่าความฝันของพวกเราทุกคนเนี่ยคือการนำ T-POP ออกไปต่างประเทศครับผม จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดี
ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
โอ้
มีอะไรจะพูดไหม พูดไม่ออก มันดีมากๆเลยอ่ะมันดีมากๆเลยครับแล้วก็ รักทุกคนมากๆครับผมรักทุกคนมากๆครับ สุดยอดมากเลยครับ
ทุกคนน่ารักกับพวกเรามากเลยนะครับผมก็ ดีใจครับผมขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็เราถ่ายรูปกันดีนะฮะ
มาครับทุกคนเรามาขอถ่ายรูปร่วมกันกันดีกว่าฮะ
ใครมีไฟมีอะไรสามารถชูขึ้นมาได้ไหมครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันโอเคไหมครับ
โอเค
ครับ
ขออนุญาตหน่อยนะครับ
จ้า สวยมากหล่อมากสวยมาก
ขอบคุณนะครับ
วิดีโอนะครับ มาทุกคนโบกมือ
โอเคนะครับตามธรรมเนียมของพวกเรานะครับ เดี๋ยวพวกเราจะพูดคำว่าเอโยนะครับ อยากให้ทุกท่านเนี่ยพูดคำว่า PROXIE มาพร้อมกันนะครับผม โอเคนะครับ 3 2 1 เอโย
Yes sir. Yeah, I love you all. Love you. Love you พนมเปญ
I love you. Yeah. โอเค
เรารักคุณมากๆเลยตอนนี้ครับ